สวัสดีครับ อาจารย์หงนะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง หลวงปู่แสงให้อภัย แล้วลูกศิษย์ทำอะไรกัน ผมยังไม่เคยมีประสบการณ์เรื่องทัวร์ลงเลยนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าคำว่าทัวร์ลงเนี่ย ต้องมีคอมเมนต์สักกี่คอมเมนต์ แต่ในคลิปเรื่องหลวงปู่แสงกับสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้น ที่ผมได้อัพลงไปทั้ง2ตอน จนถึงตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด60 กว่าคอมเมนต์นะครับ ซึ่งผมคิดว่าคงจะมีคอมเมนต์เพิ่มขึ้นอีก มากขึ้นเรื่อยๆหลังจากนี้ ผมได้บอกไปแล้วว่าผมอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ก็มีทั้งคนที่ชมและ มีทั้งคนที่ด่า ในคลิปนี้ผมจะมาอธิบายเพิ่มเติมจากในคลิปเรื่องหลวงปู่แสงจากสถานการณ์ข่าวที่เกิดขึ้น หากหลายๆท่านจับใจความสำคัญได้ จากสิ่งที่ผมต้องการสื่อ ท่านก็จะเข้าใจ โดยง่ายและสามารถปล่อยวางได้ ซึ่งผมพูดถึงเรื่องของครูบาอาจารย์กับลูกศิษย์เท่านั้น เรื่องการดำเนินคดีเรื่องกฎหมาย ผมยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะครับ ผมก็พูดแต่ในเรื่องของการให้อภัยและหน้าที่ของชาวพุทธเท่านั้น ผมขอพูดเรื่องของหมอปลาก่อนนะครับ หลังจากที่หมอปลาตั้งโต๊ะแถลงการออกไปในพิธีขอขมาหลวงปู่แสง แล้วก็มีกระแสตีกลับว่าหมอปลายังไม่สำนึก ซึ่งผ่านมาแล้วกว่า2วัน หมอปลาได้ปิดวาจาไม่ออกมาพูดอะไร ไม่ออกสื่อ ไม่มีการให้สัมภาษณ์ใดๆทั้งนั้น นั่นเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้วนะครับ หมอปลาก็คงจะคิดได้บ้างแล้วนะ หายตัวไปสักอาทิตย์หนึ่งหรือ2อาทิตย์ แล้วค่อยกลับมาใหม่จะเป็นผลดีกว่า ในช่วงนี้ไฟมันยังติดและยังลุกลามอยู่ต่อเนื่อง หากหมอปลายิ่งออกมาพูดอะไรเนี่ย แทนที่มันจะเป็นการดับไฟ แต่จะกลับกลายเป็นการเติมเชื้อไฟให้เปลวไฟปะทุลุกลามเพิ่มขึ้นไปอีก ผมรู้ว่าทุกอย่างต้องเป็นไปตามกฎหมายนะครับ หมอปลาจะต้องถูกดำเนินคดีในสิ่งที่ได้ทำลงไป ซึ่งมันก็ถูกต้องแล้ว มันก็ต้องเป็นไปตามนั้น เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องล้วนแต่ต้องทำตามหน้าที่ ผมบอกไปตั้งแต่แรกแล้วว่า <coughs> หมอปลาเป็นหัวหน้าทีม เป็นคนนำทีม หากมีข้อผิดพลาดหรือเกิดอะไรขึ้น หมอปลาก็ต้องรับผิด เต็มๆมานะ อันนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ผู้ที่มาดำเนินคดีนะครับว่าจะดำเนินคดีกับใครบ้าง แต่ถ้าหากคนในพื้นที่เห็นว่าการทำคดีมันช้า ก็ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องของวัดหลวงปู่แสงเป็นผู้ดำเนินการ ช่วยเจ้าหน้าที่หาพยานหลักฐาน ก็ ตั้งขึ้นมาเพื่อตรวจสอบนั่นแหละครับ เพราะระบบราชการของบ้านเรามันช้าไม่ทันกิน ส่วนคนอื่นๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีเนี่ยก็ให้ถอยไปให้หมดนะ เหมือนกับถ้าจะสู้กับ ฝูงหมาฝูงลิงเนี่ยก็ต้องวางแผนกำจัดหัวหน้าก่อนเลยอย่างแรกจะได้ไม่เสียเวลา ถ้ามัวแต่มาคิดว่าจะจัดการลูกน้องให้หมดแล้วค่อยตีตัวหัวหน้ามันก็จะเสียเวลาครับดีไม่ดีหัวหน้ามันอาจจะหนีไปแล้วก็ได้ หากจัดการหัวหน้าได้ฝูงก็จะแตกไปเองงานนี้หมอปลาก็เลยรับเละอย่างแน่นอน มาดูคำพูดของผมใน2คลิปที่แล้วกันนะครับ ผมบอกว่าการที่หลวงปู่แสงให้อภัยกับหมอปลาและทีมงานเท่ากับว่าเป็นการให้การบ้านของลูกศิษย์ด้วย หลวงปู่แสงให้อภัยแล้วลูกศิษย์จะให้อภัยเหมือนหลวงปู่ไหม หากบุคคลที่ได้เคยฝึกจิตฝึกใจฝึกปฏิบัติธรรมมาก็จะรู้เลยว่าผมเนี่ยต้องการสื่ออะไร <coughs> หลายๆท่านมาดูคลิปผมแล้วก็สามารถปล่อยวางในเรื่องของความโกรธความพยาบาทอาฆาตการแก้แค้นได้อย่างง่ายดายแต่ก็มีอีกหลายๆคนที่ได้ดูคลิปของผมแล้วโกรธหมอปลายังไม่พอ ยังมาโกรธในสิ่งที่ผมพูดอีกนะ การที่ท่านทั้งหลายเอ่ยปากพูดว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงมันก็เป็นแค่ความคิดส่วนตัวของท่านเอง แล้วท่านเคยถามหลวงปู่แสงไหมว่าหลวงปู่แสงได้รับท่านเป็นลูกศิษย์หรือยัง <coughs> ผมจะอธิบายให้ฟังว่าลูกศิษย์ในความคิดผมมีอยู่2แบบหมายถึงลูกศิษย์ที่อยู่ในวัดนะครับ ใครจะให้มากกว่า2แบบก็แล้วแต่ท่านได้เลย อย่างแรกก็คือการเป็นลูกศิษย์ในวัดนะครับ และอย่างที่2ก็คือการเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ การเป็นลูกศิษย์ในวัดนั้นน่ะง่ายมากๆเลยนะ ใครๆก็สามารถเป็นได้เพียงแค่ท่านไปบวชแล้วก็ขอไปจำวัดอยู่ที่วัดวัดนั้นท่านก็ได้เป็นลูกศิษย์ในวัดแล้ว หรือไม่ท่านก็ไปถวายตัวเป็นโยมอุปถาก ในวัดนั้น <coughs> หรือไปถือศีลแปดในวัดนั้นไปปฏิบัติธรรมในวัดนั้นแค่นี้ท่านก็ได้เป็นลูกศิษย์ในวัดนั้นแล้วเช่นกัน มาดูการเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์กันบ้างนะครับผมบอกไว้เลยว่าครูบาอาจารย์ทุกท่านยึดหลักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าลูกศิษย์ทุกคนก็ต้องยึดในหลักคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์เช่นเดียวกัน จะมาทำตัวแตกแถวไม่ได้นะครับมันไม่ใช่ว่าท่านไปกราบหลวงปู่แสงบ่อยๆแล้วท่านจะเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงนะ หากท่านเคยได้ดูซีรีส์เรื่องพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกท่านจะเห็นว่าในอาสมของอาราลดาบสและอุทกดาบสเนี่ย <coughs> จะมีลูกศิษย์อยู่2แบบตามที่ผมพูดไปเมื่อกี้นะครับ ก็จะเห็นผู้ที่ใส่กำไลข้อมือกับผู้ที่ไม่ได้ใส่กำไลข้อมือนะ จากในซีรีส์เนี่ยจะเห็นว่าบางคนอยู่มาหลายเดือนแล้วยังไม่ได้รับกำไลเลยแต่พระพุทธเจ้าไปฝึกเพียงไม่นานก็ได้รับกำไลจาก อาราธดาบสแล้วนะ ครูบาอาจารย์ในสมัยนี้ก็เหมือนกันครับ หากท่านแค่ไปกราบไปไหว้ไปชมบารมีไม่มีการปฏิบัติธรรมไม่มีการฝึกจิตฝึกใจเนี่ยหากท่านไปถามเกี่ยวกับการปฏิบัติเนี่ยครูบาอาจารย์ท่านก็เฉยๆนะ ตอบบ้างไม่ตอบบ้าง เพราะท่านยังไม่พร้อมที่จะเป็นลูกศิษย์ แต่ถ้าท่านพร้อมที่จะเป็นลูกศิษย์เมื่อไหร่นะครับจิตของท่านไม่มีการยึดติดไม่ทำตัวเป็นน้ำที่เต็มแก้วท่านจะรู้เลยว่าครูบาอาจารย์ยอมรับในตัวท่านแล้วท่านได้เป็นลูกศิษย์แล้วอย่างสมเกียรติ ผมจะพาไปทัวร์ยมโลกกันสักนิดหนึ่งนะครับ ผู้ที่จะขึ้นสวรรค์หรือลงนรกเนี่ยตามความเชื่อของศาสนาพุทธนั้น เมื่อตายไปจะถูกยมบาลตัดสิน ยมบาลจะตัดสินจากความคิดและการกระทำของท่านนั่นแหละ หากท่านคิดลบ คิดสาปแช่ง คิดจะทำร้าย คิดจะด่าว่าใคร นั่นก็คือการได้ทำกรรมต่อจิตใจตัวเองแล้ว แต่กรรมตรงนี้ยังไม่หนักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าท่านคิดเฉยๆยังไม่ได้ทำ แต่ถ้าหากท่านคิดลบแล้วได้กระทำลงไปแล้วเนี่ย นั่นคือการทำพลาดอย่างมหันต์เลย แบบนั้นก็ถูกตัดสินให้ตกนรกอย่างแน่นอน ยมบาลเวลาที่ท่านจะตัดสินคนเนี่ย ท่านจะเอาจิต ของตัวท่านขึ้นจอภาพอะนะ ตัวท่านที่ตายอะขึ้นจอภาพอะตั้งจะฉายเลยว่าตั้งแต่วันที่ท่านเกิดจนถึงวันที่ท่านตายเนี่ย <coughs> ท่านทำอะไรมาบ้างในโลกมนุษย์นะ เมื่อท่านดูภาพจบแล้วเนี่ย ท่านก็ไม่สามารถเถียงอะไรได้เลยนะ เพราะนั่นเป็นสิ่งที่จิตของท่านร่างกายของท่านเป็นผู้กระทำทั้งหมด หรือเรียกได้ง่ายว่ากายวาจาใจนั่นเอง ยมบาลจะดูว่าในตอนที่ท่านเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยจิตของท่านเป็นบวกหรือเป็นลบมากกว่ากันนะ ซึ่งในเรื่องนี้อาจารย์วรพัฒน์ผู้เจริญ ได้เคยพูดไว้ในงานจิบน้ำชาครั้งที่ 6 เมื่อ 10 กว่าปีที่แล้ว ท่านสามารถไปหาฟังใน YouTube ได้นะครับ ผมก็ <coughs> เข้าใจหลักธรรมคำสอนจาก คลิปงานจิบน้ำชาครั้งที่ 6 ของอาจารย์วรพัฒน์นี่แหละ สมมุติว่าท่านตายตอนอายุ 60 ปีนะครับ ยมบาลก็จะชั่งน้ำหนักเลยว่า ท่านมีจิตเป็นบวกหรือเป็นลบมากกว่ากัน หากจิตของท่านเป็นบวกมากกว่า 30 ปี ท่านก็จะถูกตัดสินให้ขึ้นข้างบน แต่ถ้าจิตของท่านเป็นลบมากกว่า 30 ปี ท่านก็จะถูกตัดสินให้ลงข้างล่าง กลับมาที่โลกมนุษย์กันบ้าง ผมเชื่อว่าท่านคงจำไม่ค่อยได้หรอกว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยจิตเป็นบวกหรือเป็นลบมากกว่ากัน ผมแนะนำให้ลืมไปให้หมดเลยนะครับ <coughs> อย่าไปคิดถึงอดีตที่ผ่านมาแล้ว ให้ท่านเริ่มใหม่ตั้งแต่ปัจจุบันนี้เลยว่าใน 1 วันหรือ 24 ชั่วโมงเนี่ยจิตของท่านเป็นบวกหรือเป็นลบมากกว่ากัน ท่านก็แค่ดูว่าในแต่ละวันเนี่ยจิตของท่านมีความคิดที่ดีได้กี่นาที มีความยินดีกี่นาที มีเมตตาช่วยเหลือผู้อื่นกี่นาที และดูว่าแต่ละวันเนี่ยจิตของท่านมีความทุกข์กี่นาที มีความเสียใจกี่นาที มีความเศร้าความแค้นความโกรธกี่นาที แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่าเราไม่สรรเสริญบุคคลที่บูชาเราด้วยดอกไม้ธูปเทียน แต่เราสรรเสริญบุคคลที่บูชาเราด้วยการปฏิบัติธรรมตามคำสั่งสอนของเรา ในเมื่อครูบาอาจารย์ท่านทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วทำไมท่านถึงไม่ยอมทำตามล่ะ เรื่องเนี่ยผ่านมากี่วันแล้วนะครับ ไฟในจิตใจของท่านยังลุกไหม้ ยังแผดเผาจิตใจของตัวท่านเองทำให้ท่านเป็นทุกข์มาหลายวันแล้ว เหนื่อยไหมครับกับ การที่เป็นทุกข์ทางจิตทำไมถึงยังไม่ยอมปล่อยวาง ชาวพุทธทั้งหลายที่อยู่ในประเทศไทยและต่างประเทศ ท่านอยู่ห่างไกลจากที่เกิดเหตุหลายร้อยหลายพันกิโล แต่ท่านยังเครียดแค้นหมอปลาและทีมงานของหมอปลาในวันนั้น ผมขอถามท่านทั้งหลายหน่อยว่า ท่านโกรธท่านแค้น แล้วท่านได้อะไรครับ ท่านเข้าไปช่วยอะไรได้ไหม ท่าน <coughs> ถ้าท่านเข้าไปช่วยอะไรไม่ได้เนี่ยทำไมท่านถึงยังไม่ปล่อยวาง ยังไม่ละความโกรธและความเกลียดล่ะ หากท่านยังรู้สึกโกรธเกลียดอยู่ในจิตใจ ผมขอถามว่า มันจะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหม <coughs> มันจะทำให้หมอปลาถูกดำเนินคดีไวขึ้นสัก1วินาทีไหม ทำไมไม่เชื่อในคำสั่งสอนของครูบาอาจารย์ ทำไมไม่ปล่อยวาง ทำไมไม่ทำให้จิตตัวเองเบาสบายล่ะ กลุ่มลูกศิษย์ที่บอกว่า เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แสงนะครับ ที่อยู่ในพื้นที่นะ หรือว่าสามารถเดินทางไปหาหลวงปู่แสงได้เนี่ย หรือกลุ่มชาวบ้านที่อยู่จังหวัดยโสธรเนี่ย ผมก็ <coughs> เห็นได้ว่าได้มารวมตัวกันเพื่อเอาเรื่องนะ และจะดำเนินคดีหมอปลาจนถึงที่สุด ผมขอถามหน่อยว่า มันใช่หน้าที่ของพวกท่านหรือเปล่า หน้าที่ของท่านคืออะไรครับ ท่านด่าท่านว่าให้หมอปลาอย่างมากมาย ว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของหมอปลา แล้วหมอปลามาทำอย่างนี้ทำไม แล้วในตอนเนี้ยท่านต่างอะไรจากหมอปลาครับ มันเป็นหน้าที่ของท่านเหรอที่จะเข้าไปยุ่งเรื่องคดี เรื่องเนี้ยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เป็นหน้าที่ของตำรวจนักกฎหมาย เดี๋ยวทางนู้นเขาก็จัดการเองแหละ เมื่อวานผมได้ดูรายการโหนกระแสนะครับ ผมก็ยินดีด้วยที่สสพรรคเพื่อไทยในพื้นที่เนี่ยสามารถปล่อยวางกับเรื่องที่เกิดขึ้น <coughs> ถึงแม้จะผ่านมาหลายวันแล้วก็ตาม เรื่องที่เกิดขึ้นของหลวงปู่แสงในครั้งนี้เป็นบทเรียนทดสอบจิตใจของชาวพุทธได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนไปถึงจิตใจของชาวพุทธไปทั่วประเทศและชาวพุทธที่อยู่ต่างประเทศ หากใครได้ดูข่าวนี้แล้วมีสติทันที สามารถมองเห็นจิตตัวเอง และระงับความโกรธที่เกิดขึ้นได้ ผมขอแสดงความยินดี ด้วยนะครับ เพราะจิตของท่านได้ถูกฝึกฝนมาเป็นอย่างดี จิตของท่านได้รู้จักทางสายกลางแล้วตั้งแต่เริ่มเกิดขึ้น เกิดเรื่องขึ้น ส่วนคนที่ปล่อยวางจิตได้หลังจากนั้นก็ยังดีนะครับ ยังเป็นชาวพุทธที่พึ่งถึงบางอ้อ พอไร้ซึ่งความโกรธความแค้นแล้วจิตก็จะมีสติมีปัญญา แล้วจึงรู้ว่าหน้าที่ของเราคืออะไร เมื่อไฟในจิตใจของท่านดับลง ท่านก็จะพบ ทางแห่งความเบาและสบาย ผมในฐานะที่เป็นครูบาอาจารย์ระดับล่างๆสุดนะ ผมก็กำลังมองดูจิตใจของผู้คนในสมัยนี้อยู่ว่าเป็นอะไรกันไปหมด ทำไมถึงชอบอยู่ในความทุกข์ ชอบอยู่ในความโกรธ ความเกลียด <coughs> ชอบการแก้แค้น ท่านต่างพูดว่าท่านเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่แสง เป็นชาวพุทธ ผมขอถามหน่อยว่าผู้เจ้าท่านเคยสอน เรื่องของการแก้แค้นคนเหรอ ผมที่ได้ศึกษามา ก็ไม่เคยเห็นมีนะครับ มีแต่สอนให้ปล่อยวางเท่านั้น อย่างในช่วงนี้ครับ ก็มีหลายๆกลุ่มแห่กันไปอยู่ที่หน้าวัดของหลวงปู่แสงนะ บางคนไปทุกวันเลยนะ ก็ไปทำอะไรกันบ้างครับ โดยปกติแล้วเนี่ย คนที่ไปวัดเนี่ยก็ต้องไปกราบครูบาอาจารย์ไปแสดงความเคารพ ไปเยี่ยมเยียนครูบาอาจารย์แล้วก็กลับ อันนี้ถูกต้องแล้วนะครับ แต่ที่ไปจับกลุ่มเนี่ย ไปจับกลุ่มนินทาหมอปลาและทีมงาน พูดเล่ากันวกไปวนมาเป็นร้อยๆครั้งในบริเวณวัดคืออะไรครับ เพื่ออยากพูดอยากระบายมันอัดอั้นใจ หมอปลามันชั่วมันเลวอย่างนั้นเหรอ ผมไม่ได้ไปนะผมอยู่เชียงใหม่ครับ แต่ผมเชื่อว่ามันก็ต้องมีแหละมีอย่างแน่นอน คนที่ไปหาหลวงปู่ในช่วงนี้ <coughs> การที่ท่านได้ไปวัดนะครับแล้วไปจับกลุ่มพูดคุยเรื่องที่เป็นอกุศลมีจิตใจที่โกรธแค้น มันถูกต้องแล้วไหม ผู้คนที่ไปวัดเนี่ยต้องยิ้มแย้มแจ่มใสอิ่มบุญถึงจะถูกต้องนะครับ ในสายตาของครูบาอาจารย์เนี่ย หากท่านมอง ท่านก็จะมองว่า พวกนี้มาจับกลุ่มกันในวัดเพื่อต้องการลงนรกร่วมกัน ท่านอาจจะเอ่ยปากพูดว่า หน้าวัดมีทั้งพวกนักบุญ และมี ทางพวกเปรตอยู่รวมๆกัน เห็นไหมครับมุมมองระหว่างบุคคลทั่วไปกับครูบาอาจารย์มันต่างกัน คนในสมัยนี้ผมบอกเลยว่า เป็นคนที่มีสตินะ <coughs> คนที่ทำชั่วทำไม่ดีก็เป็นคนที่มีสติกันทั้งนั้นนะครับเพราะมีการคิดการวางแผนว่าจะทำอะไร <coughs> ก่อนทำก็รู้ตัว ตอนที่ทำก็รู้ตัวหลังจากทำก็รู้ตัว ท่านจะมาอ้างว่าท่านไม่มีสติไม่ได้นะเพราะว่าท่านไม่ใช่คนบ้า ท่านลองมองให้ดีว่าสิ่งที่หมอปลาทำหมอปลามีสติไหมครับผมมองดูแล้วก็มีสติทุกอย่างมีการวางแผนอย่างรัดกุมว่าจะทำอะไรบ้างแต่ในสิ่งที่หมอปลาทำลงไปนั้นครูบาอาจารย์ท่านเรียกว่าความโง่เขลาหรือเบาปัญญา สรุปง่ายๆก็คือคนสมัยนี้ มีสติแต่ขาดปัญญา แล้วต้องทำยังไงครับถึงจะได้ปัญญามา ก็ต้องไปดูในเรื่องของไตรสิกขานั่นคือศีลสมาธิและปัญญา ผมอยากให้ท่านลองถามตัวเองดูว่าการที่ท่านได้มาคอมเมนต์ด่าผมนะเฉพาะท่านที่ด่าผมนะท่านถือศีลห้าครบไหมในแต่ละวันท่านฝึกเดินจงกรมนั่งสมาธิไหมในแต่ละวัน ผมท้าเลยว่าที่มาคอมเมนต์ด่าผมเนี่ยขาดซึ่งปัญญาถูกความโกรธความโลภความหลงเข้าครอบงำจิตใจไม่ได้วิเคราะห์แยกแยะจ้องแต่ทำลายจ้องแต่จะแก้แค้นหากใครพูดไม่ถูกใจพูดไม่ตรงกับใจตัวเองก็จะโกรธและเกลียดทันทีเหมือนกับที่ท่านรู้สึกกับผมในตอนนี้และที่หนักสุดๆคือบอกว่าผมเลือกอยู่ฝั่งหมอปลาเพราะผมไม่ได้เข้าข้าง ฝั่งหลวงปู่แสงแบบนั้นเหรอ มีคอมเมนต์หนึ่งบอกผมว่า คุณเป็นใครถึงมาสั่งลูกศิษย์หลวงปู่แสง ผมก็ไม่ได้สั่งอะนะมันมีคำไหนบ้างที่ผมสั่งอะนะผมจะไปสั่งได้ยังไงครับผมจะไปสั่งใครได้ยังไงลูกเมียผมยังสั่งไม่ได้เลย ผมทำได้แค่ชี้แนะและแนะนำหากใครจะทำตามคำแนะนำหรือไม่ทำตามคำแนะนำผมก็แล้วแต่ท่านเลยเพราะมันเป็นสิทธิ์ของตัวท่านเอง แล้วก็มีอีกหลายๆคอมเมนต์นะครับที่บอกว่าการให้อภัยเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แต่การเป็นคดีอาญาแผ่นดินตามกฎหมายไม่สามารถยอมความได้ซึ่งผมรู้ว่า มันก็ต้องเป็นแบบนั้นมันเหมือนกับว่าผู้เสียหายไม่เอาความจำเลยไม่ต้องชดใช้อะไรให้กับผู้เสียหายแต่ศาลก็ต้องตัดสินตามกระบวนการของกฎหมายตามความผิดที่ได้เกิดขึ้นอยู่แล้ว ในคลิปเรื่องของหลวงปู่แสงที่ผ่านมาผมพูดและโฟกัสในเรื่องของจิตใจคน การเป็นครูบาอาจารย์ การเป็นลูกศิษย์และหน้าที่ของชาวพุทธ ผมไม่ได้พูดเรื่องเกี่ยวกับตัวบทกฎหมายเลย หากมีคอมเมนต์ไปในทิศทางนี้แล้ว คนที่จะ <coughs> ก็จะมีคนที่ตามไปทิศทางนี้เรื่อยๆนะครับ อย่าโดนคอมเมนต์หนึ่งจูงจมูกท่าน แล้วท่านไม่คิดตามนะ ท่านควรพิจารณาให้ดีว่าตัวผมเนี่ยต้องการสื่อถึงอะไร ผมอ่านทุกคอมเมนต์ หากผมรู้สึกแปลกใจว่าเอ้ยมันใช่หรือเปล่า คอมเมนต์นี้เขาว่าผมเนี่ย ผมผิดจริงหรือเปล่า ผมก็จะย้อนไปฟังคลิป ที่ผมได้พูดไปนะ มันเป็นไปตามที่ <coughs> เขาคอมเมนต์มาด่าผมหรือไม่ ซึ่งผมก็พิจารณาดีแล้วว่าผมไม่ได้แถ ไม่ได้ออกมาแก้ตัวอะไร จึงได้ทำคลิปนี้ขึ้นมา ผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่ออธิบายชี้แจงก็เท่านั้นเอง คลิปต่างๆที่ผมได้อัพลงไปในโลกโซเชียลนะครับ ผมเน้นเนื้อๆนะ แน่นๆ ไม่มี <coughs> น้ำผสมอยู่เลย ในคลิปเรื่องของหลวงปู่แสงเนี่ย ในตอนนี้มียอดวิวรวมกันกว่าเกือบแสนวิวนะครับ ผมขอถามหน่อยว่า ผมพูดแค่คลิปละไม่ถึง 20 นาทีเนี่ย จะให้พูดถูกใจคนเกือบแสนคนได้ยังไง มันเป็นไปไม่ได้ แค่พูดเรื่องเดียวกัน แค่พูดเรื่องเดียวนะกับคน100คนเนี่ย 3 วันยังพูดไม่จบเลยครับ ท่านต้องแยกแยะออกไปนะ อย่าเอามารวมกันแยกให้เป็นเรื่องๆไป ตัวผมเองนะครับ เป็นครูบาอาจารย์นะ แต่ผมอยู่ในระดับล่างและล่างสุดเลยนะครับ หากท่านทั้งหลาย เห็นผมในคลิปนี้เนี่ย แค่คลิปเดียวท่านอาจจะมองว่า ใช่เหรอ ครูบาอาจารย์ที่ไหน แต่งตัวแบบเนี้ย ใส่แว่นดำแบบเนี้ย อัดคลิปพูดเรื่องธรรมะ นี่มันเป็นแค่เปลือกภายนอกเท่านั้นนะครับ หากท่านอยากทราบว่าตัวผมเป็นครูบาอาจารย์จริงหรือไม่เนี่ย ก็ให้ท่านเข้าไปดูในคลิปเกี่ยวกับการสอนธรรมะ การฝึกจิต ฝึกใจ ฝึกสมาธิ หรือเข้าไปดูใน YouTube หงส์ภาวนาก็ได้ เพราะผมแยกเป็น playlist ไว้ให้แล้ว ถ้าคลิปใน Facebook เนี่ย <coughs> มันจะหาเรื่องฟังยากหน่อยนะ เพราะว่ามันจะต้องไหลลงไปนะ มันเรียงกัน ก็เพียงแค่ท่านเข้า YouTube หงส์ภาวนานะครับ เลือกหัวข้อที่ท่านชอบอะว่าท่านจะ ดูคลิปไหน เลือกหัวข้อที่ท่านชอบนั่นแหละ แล้วก็กดดูคลิปอะนะ เอาสัก3คลิปพอดี3คลิปก็ยังดีนะครับ เอาให้จบสัก3คลิปนะ ดูให้จบนะครับ ผมเชื่อเลยว่าท่านจะได้คำตอบเลยว่า ผมใช่ครูบาอาจารย์หรือเปล่า ในคอมเมนต์ผมก็ถูกบูลลี่เหมือนกันนะครับ ซึ่งผมชินมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ปากผมตรงเนี้ยในสมัยเด็กๆเนี่ยก็จะบวมนะ บวมและใหญ่ ตอนเด็กๆผมถูกล้อบ่อยนะครับ โดนล้อว่าไอ้ปากบึนหรือไอ้ปากบวมเนี่ย ซึ่งผมผ่าตัดมาแล้ว2ครั้งนะ แต่ก็ยังไม่หายขาด ปากตรงนี้จะบวมก็ต่อเมื่อผมเพิ่งกินข้าวเสร็จนะครับ ระบบย่อยในกระเพาะผมเนี่ย มันไม่ค่อยทำงานนะ พอกินข้าวไปได้สักแป๊บหนึ่งครับ มันจะเป็นแก๊สในกระเพาะอาหาร แล้วเป็นลมนะ ดันขึ้นมาครับ ดันขึ้นมา ดันขึ้นมาจนถึงตรงปากนะ เวลาผมกินข้าวเสร็จนะ ตรงนี้ก็จะบวมนะครับ บวมเพราะแก๊สนั่นแหละ ก็ตอนที่อัดคลิปบางคลิปนะครับ ผมอัดตอนหลังกินข้าวเสร็จใหม่ๆนะมันก็เลยบวมอย่างที่เห็นนั่นแหละ ที่ผมเป็นแบบนี้ก็เพราะชาติที่แล้วผมได้สร้างเวรกรรมหนักไว้นะ ผมสั่งขังลืมผู้คนมากมายนะ ชาตินี้ก็ต้องมาชดใช้กรรมอย่างนั้นแหละ คนเรานะครับ ปากจะดีหรือไม่ดีเนี่ย มันอยู่ที่คำพูด ไม่เกี่ยวว่าปากจะเบี้ยวหรือปากจะบวมหรือปากจะแหว่ง มันก็แค่รูปกายภายนอก คนที่ปากรูปงาม ปากรูปสวย ปากเป็นปกติดีทุกอย่าง แต่สิ่งที่พูดออกมาล้วนเลวทรามต่ำช้า ผู้คนก็จะเห็นว่าเป็นคนปากร้ายปากเสียอย่างแท้จริง ตัวผมไม่ได้เป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์ที่อยู่ทางภาคอีสานเลยนะครับ ครูบาอาจารย์ผมเนี่ยมีแต่อยู่ทางภาคเหนือหมดเลยนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นลูกศิษย์ของครูบาอาจารย์สายไหน ก็มีคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเป็นหลักการเดียวกันทั้งหมด ในการฝึกจิตฝึกใจฝึกปฏิบัติธรรม เพื่อหลุดพ้นจากวัฏสงสารนี้ เรื่องทั้งหมดที่ผมพูดมาตั้งแต่ต้นคลิป ผมขอฝากไว้ให้เป็นข้อคิดกับท่านทั้งหลายด้วยนะครับ <coughs> ในสิ่งที่ผมพูดไปทั้งหมดเนี่ย ผมก็ไม่รู้หรอกว่าจะถูกใจใครมากหรือน้อยแค่ไหน อันนี้ผมก็ไม่อาจทราบได้ว่า มันจะเป็นยังไง ผมก็ขอให้ทุกท่าน <coughs> หมั่นถือศีลห้าให้ครบ หมั่นฝึกทำสมาธิทุกวัน ขอให้ทุกท่านเจริญในปัญญานะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้จนจบด้วยนะครับ หากท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามที่อยากจะถาม สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้ที่ Facebook Fanpage หงส์ ภาวนา หรือพิมพ์ลงในช่องคอมเมนต์ได้เลย สำหรับวันนี้ อายุวัณโณสุขังพลัง สวัสดีครับ